สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเจอกันในป่าเห็ดอีกแล้วจ้าเบิงดูป่าเห็ด มาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ามาเบิงเข้ามากับพ่อแล้วจ้า นี่จ้าเป็นเพิงเหลืองน้อย เพิงเหลืองน้อยแต่เฮาบ่กินเนาะตั้งหลายดอกเด้นี่ นี่จ้า เห็ด
กินได้อยู่
เห็ดปีสองพันยี่สิบสองนะจ้านี่ แต่สมัยก่อนฝรั่งฝั่งโขงกินอยู่จ้า แต่ว่า
พี่น้อง
ปีนี้ฝรั่งฝั่งโขงบ่เอาจ้ะ นี่ฝรั่งฝั่งโขงสิกินแต่เห็ดเผิ่งขาลายกับเห็ดเผิ่งอันเซฟจ้ะ แต่มาฝรั่งใหม่ๆกินอยู่จ้ะเห็ดเผิ่งเหลืองน้อยจ้ะอันนี้เพิ่นฮ้องเห็ดผึ้งเหลืองน้อย แต่ว่าฝรั่งฝั่งโขงบ่กินจ้า กินได้อยู่จ้ะ นี่ นี่อีกจ้ะ นี่ โอ้ยขึ้นหลายอยู่จ้ะลังคนเพิ่นก็กินเด้อจ้ะนี่ลังคนเพิ่นก็กินอยู่ นี่จ้ะ เอาไว้ให้เพิ่นผู้กินผู้อันเฮาบ่กินจ้ะบ่เอาจ้ะเนาะอืมเริ่มมีละ เริ่มมีละ คาดการณ์ว่าจะโชคดีอยู่จ้ะคุณ คุณประกรณ์ครับผมหน่อย ใส่กางเกงกันนั่นมดกันแมงน้ำจ้ะอ่ะเดินไปเรื่อยๆนี่ ตรงๆข้างหน้านี่ น่าจะมีอยู่ คาดการณ์ว่าเป็นตะมี นี่จ้ะ เดือนนี้ป้าก็จะหกหกแบบนี้จักหน่อยจ้ะลังมองกับแปดลังมองกับหกแล้วล่ะจ้ะ ปีนี้ตัดไม้หลายแทบูตรงนี้ ปีกายนี่บ่ตัดไม้จ้ะตรงนี้ มาปีนี้ตัดไม้เต็มเลย นี่ไงพ่อมึงเห็ดอันนั้น เห็ดเพื่ออันนี่ยังก่อนนี่น้ำหมากเหรอ นี่เห็ดนี่ยังเห็ดน้ำหมากบ่พอมึงเห็ดดิน
เออเห็ดดินเห็ดน้ำหมาก
เห็ดดินเห็ดน้ำหมากนี่เด้
อืมคนกินอยู่นี่
นี่ คนไทยเพิ่นก็กินจ้าเห็ดดินหรือว่าเห็ดน้ำหมาก กินอยู่
กิน
จ้ะเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดดิน ดอกแดงแดงงามงามเบิงแห้งๆก็ออกแบบแห้งๆนั่นละจ้านี่ นี่ ดินหรือว่าเห็ดน้ำหมากดิเป็นสัญญาณที่ดีว่าเห็ดกำลังเริ่มออกแล้วจ้ะนี่ พอมีให้เก็บให้เห็นอยู่ดีใจแล้วจ้าเห็นจังซี่ก็ได้ เห็นซ้ำนี่ก็ดีใจจ้ะเห็ดตะไคร้ดอกงามๆนี่ นี่ โอ้ยเห็ดตะไคร้ดอกตุ่มๆงามๆเลยจ้ะอืมเห็ดตะไคร้เอาจังไดดอกเดียวหนึ่งเถอะ
ไป
เด้
เออ
เห็ดไข่เนาะ
เออเออ
มีอย่างบุจุดใต้หั่นน่ะแมงอันนี้อย่างบุเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งได้เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่ง
อ่า
<laughs> ได้ดอกหนึ่ง
เห็ดแซ่บอยู่เนี่ย
นี่จ้ะเห็ดอีหยังนี่เป็นจุ่มอยู่เบิ่งฝรั่งฟังโคงสีเคียเบิ่งพุ่นน่ะแม่นเห็ดอีหยังเด้นี่จ้ะเคียเบิ่งก่อนเด้อจ้าว่าคือเห็ดหยังโอ้เห็ดตายเบื่อคล้ายๆคือคอนสนละเป็ดเป็นจุ่มใหญ่ๆตายเบื่อจ้ะเห็ดตายเบื่อไปต่อจ้าเห็นอีกแล้วเป็นเห็ดอีหยังมาเข้าไปเบิ่งน้ำกันเบิ่งนี่เห็ดดินเท่าเห็ดดินเห็ดดอนฮะละสองดอกเพิ่นอันถือกินนะ
เออหมดแมงกิน
อีกุจี้เด้ได้เห็นกุจี้อยู่นี่กุจี้กำลังกินเห็ดดินเห็ดดอนฮะนะ
เออเอาไว้เพิ่นกิน
เด้เด้ดอกหนึ่งเท่า
โอ้อันนี้ถึงเลย
ดอกอันนี้ก็ถือกินมุนเบิดละอันเด้เห็ดดินเห็ดดอนเห็ดนาแลนาดำฮะนะ
เออ
ที่คนไทยเพิ่นเก็บกินนะฮันเด้
เออ
เพิ่นห่างกันถือกุจี้กินเด้กุจี้ก็นอนกินอยู่นี่เด้แต่ว่าดอกแข็งดีดีดีเท่า
แมงหมด อ่า
ดอกแข็งดีดี
หมดแมงกันเลยมาเจาะหาเจาะ
มันมันเกิดหน่อยฮะนะ
เออ
หมดแม่
มันหากเริ่มออกเนาะ
หาก็เริ่มออกเด้แห้งดอกแข็งแข็งอยู่แต่หางมดมากินเนื้องามอยู่แข็งงามดีเฮ็ดดินเฮ็ดดอนละจ้ะกินได้อยู่กุจี้กินก่อนซะมันหน่อยบริเวณป่าเขามาตัดป่าแป้นเบิดพุ่นน่ะตัดป่าตัดต้นไม้แป้นเอิดเติดป่าหาเห็ดเฮาแป้นเอิดเติดเห็ดอยู่ไสเห็ดอยู่ไสจ้ะนี่ละบริเวณเก็บเห็ดป่าเก็บเห็ดไอ้ฝรั่งเศสเป็นจังซี่ล่ะจ้ะนี่เด้บางคนเพิ่นก็อยากเห็นป่าเห็นหยังน่ะจ้ะเป็นจังซี่ล่ะอืม สาน้ำเขายังบ่เคยย่างมาฮอดสาน้ำนี่บ่พอมึงมีสาน้ำอยู่ทางหน้าเดินข้างหน้าเด้ซ้ายมือน่ะเห็ดตะไคร้ดอกนี่กุจี้กินจ้ะเบิ่งปล่อยให้กุจี้กินซะเนาะเห็ดตะไคร้เด้เห็ดตะไคร้แต่ว่ากุจี้กินเท่าเห็ดไข่กุจี้มันกินโบเบิดละไว้มันกินจ้ะปีกายนี่อยู่เดือนนี่ล่ะเดือนหกเต็มเลยปีนี้เดือนเจ็ดละบ่เห็นจักดอกปีกายนี่เดือนหกมาเก็บเอาอยู่เดือนเดียวนี่ล่ะจ้ะเต็มกระเป๋าหนึ่งเลยปีนี้เดือนเจ็ดเดือนนี้ไม่มีจักดอกจ้ะรถแล่นอยู่พุ่นเห็นบ่ติดถนนใหญ่รถแล่นวุ่นๆอยู่เป็นถนนนั่นเส้นทางเที่ยวใหญ่รถบรรทุกรถหยังหลายนั่นจ้ะนี่ดอกหนึ่งดอกอันเห็ดอันตะไคร้โอ้ส่วนมากมันขึ้นแต่เห็ดไคเห็ดดินเนาะพอมึงเนาะนี่จ้ะเห็ดดินเห็ดไข่หนนะหมดแต่ว่ามดแมงกินโอ้เห็ดไข่ดอกนี่สีบักงามเลยแต่ว่ามดกินกุจี้กินแล้วมันหนีเบิดละดอกแข็งแข็งโอ้นี่เด้กุจี้เต็มอยู่ทั้งล่างนี่อืมไว้ให้เพิ่นกินจ้ะน่ะอืมมีแต่เห็ดไข่เห็ดดินออกหลายบ่เห็นเห็ดอันขาลายเลยทุกปีขาลายจ้ะอยู่นี่ปีนี้เจอแต่เห็ดไข่ไว้เท่านี่ก็เห็ดไข่ดอกบักใหญ่เขียวขนาดเลยแต่ว่ากุจี้กินเว้ากับคุณประกรณ์จ้ะอืม บริเวณป่าเห็ดของเรา หาน้ำมันสิล่ะจ้ะ หาไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆนี่จ้า เดินมาเดินมามาเจอเห็ดผึ้งเหลืองอู้นี่อู้ดอกนี่บักงามเหลียวบ่เห็นอู้หลายดอกอยู่อู้อู้ดอกบักงามเลยดอกนี่พุ่นน่ะเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งนี่เด้แต่ฝรั่งฝั่งโขงบ่กินจ้ะเห็ดผึ้งเหลืองนี่ดอกงามๆจ้ะอยากเบิ่งข้างล่างมันบ่จ้ะเบิ่งฝรั่งฝั่งโขงสิให้เบิ่งข้างล่างของเพิ่นนี่เด้อจ้ะนี่เห็ดผึ้งเหลืองเป็นแบบนี้เด้อจ้ะกินได้จ้ากินได้ดอกแข็งดีดีว่าอันนี้ฝรั่งฝั่งโขงเอาให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเอาให้เบิ่งนี่จ้ะพี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งลางคนเพิ่นก็กินจ้ะนี่นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกบักใหญ่เลยพ้องเห็นปะเด้พี่ดอกบักงามๆเถ่านี่ดอกหนึ่งออกแต่เพิงเหลืองเนาะออกแต่เพิงเหลืองพี่ดอกบักใหญ่เพ้อเวอร์เลยอันนี้ดอกบักใหญ่เพ้อเวอร์เลยเพิงเหลืองกินได้เหมือนกันจ้าหาอีกดูมีอีกบ่หาเพิงขาลายเพราะสิตามหาเพิงขาลายกับเพิงหัวดำนะจ๊ะเพิงหวานหัวดำเพราะว่าปีกายนี่มันออกแล้วช่วงนี้จะหาดูว่าจะมีไหมไปตามหาด้วยกันจ้ะจ้ะพ่อเห็ดตะไคร้อีกแล้วพูนเพิงเหลืองพูนทั้งหน้าพูนพูนน่ะสองดอกเท่าหั่นดอกหนึ่ง
เออเอา
ดอกตูมนี่
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ยอันนั่นเข่าขาน้ำน้ำน้ำเข่าขากางเกงนี่นี่เออน้ำโอ้
ไปดึง
ดึงเครือน้ำนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกน้อยก็เอ้ยสองดอกดอกน้อยนะเท่านี่
เอาไว้ละออกมาตัว
นี่เฮ้ยกำลังเกิดดิ
หน่อยพอ
น้อยคือค่ะขนาดเลย
เราไม่ปลูกไว้
นี่ดอกเห็ดโอ้มือต้องมือกล้องนี่
ปะเอเปะ
นี่ดอกใหญ่เอาอยู่บ่เท่า
เอาดอกไม้
เอาดอกใหญ่แข็งดีดี
เออนี่ละมั้ง
นี่ขาบ่เน่าบ่หยังเลย เบิงพูดน่ะ
ดอกไม้ไม่ไม่ไม่ปลูกไว้
อ่ะคุณประกรณ์เราบอกดอกน้อยเราบ่เอาจ้ะก็ให้ปกไว้
ไม่ขึ้น
อืมมันขึ้นต่อไป เออเออน้ำเขาอันในขาอันในถุงเท้าย่างบุกน้ำลายมูไปอันมองว่าน้ำเจ้าของมาบุกน้ำอยู่ผู้เดียว นี่เห็ดเหลืองน้อยเขาอีกดอกหนึ่งโอ้เริ่มมีแล้วเด้เถ่าย่างไปย่างมา นี่ นี่ นี่จ้ะเห็ดเหลืองทั้งประเทศเพิ่นก็จะมีแต่เห็ดแบบนี้ก็มีเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็เก็บไปกินคือกันจ้ะนี่จ้า ไม่ใช่ขาลายวันนี้พ่อมึง
ไหนไหน
นี่ นี่นี่ที่เจอขาลายนะพ่อมึงเจอแล้ว นี่นี่นี่เพิ่งขาลายนะเพิ่นต้องออกเป็นหมูเด้เห็นบ่
อืม
มันออกเป็นหมูเด้นี่นี่จ้ะ
เออมา
เป็นแบบนี้เพิ่งขาลายที่เขาต้องการเราเขากินนะเอาหัวซัก
เออนี่ละ
นี่จ้า แต่ว่า
ก็มีดอกเดียว
บ่สมบูรณ์ปานใดนี่ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่แมงเด้อจ้ะแข็งดีดีแหม่ดอกแข็งดีขนาด
มันออกหลายอยู่แต่เห็ดหันนั้นเขาบ่เอาเห็ดเหลืองเขาบ่เอา
นี่จ้า มื้อนี้ วันนี้สรุปได้เท่านี้จ้ะกับเห็ดที่ว่าเฮาบ่เก็บเนาะจ้ะเห็ดที่เฮาเก็บสรุปยอดได้แค่นี้จ้ะวันนี้
ดินมันแห้งโพด
ดินมันแห้งมื้อหน้าเฮากะจะพาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจอีกเนาะว่ามันเป็นจังใดเอาไปล้างใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะละมื้อหน้ามาเก็บหมูเพิ่นไปใส่อีกจ้าบ่ซั่นก็เอาไปตำใส่อันหยังก็ปลาทูจังซี่น่ะเนาะแจ่วน้ำพริกอีหยังนี่ล่ะจ้ายังไงก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ยุ้งกับมีจ้า
ยุงยุงเริ่มหลายแล้ว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ